อย่าโอหังลืมคุณครูของตน เราจะเห็นได้ว่านะครับการแต่งกายของนักมวยไทยในสมัยโบราณนั้นมือจะพันด้วยด้ายสายสิญจน์ดิบ จะเริ่มต้นจากการกราบคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วกอบพระแม่ธรณีผืนแผ่นดินถิ่นเกิดเอามาไว้ในดวงใจ แล้วเทิดไว้แด่องค์พระมหาราชา แค่เริ่มต้นเรียนมวยไทยก็ครบถ้วนกระบวนความนะครับไม่ว่าจะเป็นชาติศาสนาคือนักแสดงชุดนี้แหละครับที่ไปร่วมทำการแสดง ฝ่ายน้ำเงินขึ้นท่าสาวน้อยป่าแป้ง สยายปีก การรำใน ในสมัยโบราณนั้นนะครับนักมวยไทยนั้นจะนุ่งกระจับผ้าทางด้านนอกนะครับ ที่เห็นเป็นปั้นๆอยู่นั้นเขาเรียกกระจับผ้าเลยครับ ไม่ใช่ข้าวกล่อง นะครับฝ่ายน้ำเงินนี่ตัดไม้ข่มนามคู่ต่อสู้ไปก่อนโดยการย่ำปัตตภี เอาละครับทั้งคู่รำถวายมือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็นการสาธิตการต่อสู้ปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงสักครั้งครับมาแล้วครับทั้งคู่ย่างสามขุมเข้าหากันไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเอาคนละทีก่อนเลยหนุ่มแม่มอนยันหลักล้มลงไป เอาละครับวันนี้เจอกันเนื้อเนื้อคนละทีก่อนเลยเฮ้ยชับทีรันม้วนแผ่นดินปักษาแหวกลังพระรามหนาวสอนชวบลงไปแม่พอใจตบมือดังๆครับเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงเอาละครับยังมองหน้ามองตากันอยู่คนละทีก่อนเลยเฮ้ยชับเถนกวาดลานล้มลงไป แม่ ทำอย่างกับพื้นปูนเลยนะ พื้นนี่ไม่ใช่พื้นรวมแล้วเลยเฮ้ยชับมาตีเข่าเข้าไปคนละทีต่อยต่อยชับทีเข้าไปหนึ่งที ฤาษีบทยาแม่ เอาแล้วครับฝ่ายแดงรู้สึกจะน่วมแล้วตอนนี้อยากจับหักคอแล้วตีเข่าตีเข่าเข้าไปคนละทีขาไว้ยังคาอยู่ตีอีกทีหนึ่งตีอีกทีหนึ่งมาเฮ้ยชับหนุมานข้ามห้วยแม่ล้มลงไปตากล้องบอกถ่ายไม่ทันไอ้หนุ่มทีบเข้าไปหนึ่งทีเอาครับหักหักคอแล้วตีเข่ามาเฮ้ยชับขึ้นกระทบฝั่งวางสะบัดหน้าบาทาลูกพักแม่เฮ้ยโอ้ยโดนเข้าไปเต็มเต็มแม่ เอาแล้วครับยังจดจดจ้องจ้องกันอยู่มองหน้ามองตากันให้ดีไอ้หนุ่มเฮ้ยชับเฮ้ยชับจระเข้ฟาดหางตามด้วยหักคอเอราวัณ กรรมการนับหนึ่ง นับสอง ก็มันนอนแล้วมันไม่ลุกแล้วล่ะดูท่าแล้ว ครับหนักนิดเบาหน่อยคนไทยก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ ขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือนะครับการศึกษาก็เชิญนะครับยินดีนะครับยินดีนะครับนักแสดงนะครับของเรานี่มาแสดงการควงกระบองไฟประกอบดนตรีนะครับ คุณพี่ครับอย่าลืมผู้บรรยายนะครับคุณพี่ครับเสี้ยนหนาม หมู่อมิตรคิดร้าย ถึงไทยเล็กเล็กยังดีพริกขี้หนู พริกหยวกใหญ่หรือจะสู้ขี้หนูได้ ใครได้ลิ้มชิมรสเผ็ดถึงใจ นะครับการแสดงกระบี่กระบองนั้นจะต้องเริ่มต้นจากการถวายบังคม ในสมัยโบราณนั้นการแสดงกระบี่กระบองจะต้องแสดงต่อหน้าองค์พระมหากษัตริย์เท่านั้น นะครับเพื่อเป็นการตรวจค้นก่อนที่จะออกนะครับฝ่ายชุดสีดำก็จะขึ้นพรมนั่ง การแสดงชุดนี้นะครับได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลลิ่นถิ่นนะครับโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าน ในของบรรพชนไทยเอาไว้ นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันดูครับว่าดาบสองมือกับดาบโล่นั้นเขาจะมีลีลาการต่อสู้กันอย่างไร นะครับโล่นั้นนะครับทำมาจากหนังควาย นะครับ ใช้ป้องกันอาวุธมีคมนะครับ